อยู่ที่ไหนตังใดก็มากินเบ็ดให้มันดีๆแมนๆ เริ่มแรงเริ่มแรง
เออทักเพื่อนกัน
เราพอเลย จากนอกบึงอัน ทะเบียนเอางานละ ก็มันเล่นเบ็ด นี่เอาเบ็ดมากับมาจอมแรก ไอ้แก่ตังหึ่งต้องขัวแก้บีละไอ้แก่ตังหึ่งต้องขัวแก้บีละ
เบ็ดนี้นะครับจอมไม่เลย
ครับ
ที่บางตัวนี้
เบ็ดมันเป็นแซวอะ
เนี่ย ที่มีเบ็ดให้อยู่เนี่ย
เพราะเบ็ดตีหน้าดินเป็นซีด
ผมก็ให้ไปหมดอะตะโกนมีไป30-40ก่อนอะ ปีนั่นดีนะ ย้อนยืมลืมแหละกลัวที่สุดอะกลัวยืมลืมนั่นแหละ
ซีดไปแล้วเลยนะครับ เพียงขอขนมปังนะ เอาดิ ก็เอาขนมปังให้กิน ไปแย่งมึงยิงกัน มันต้องเดินมึงยิงบอกนี่เป็นก้าวนี่นะ เข้าไป ไหนวะ
เกิดอยู่ในถุงน่ะ
ได้ไหมเราไป ปล่อยไว้ก่อน
ไปง่ายอยู่นี่นะตกปลาดุก
อุ้ย มาแล้วจอดทะเบียนไปปลาดุกกิน ไหนเทพไหนครับ
อยู่ในถุงเนาะ
ปลาดุกน่าจะ
ถุงกระชังอะ
บ่เท่
ในกระชังอะเนาะ
ว่าบอก
ต้องไหนปะ
กระชังเขียวเนาะ
นี่
แต่ถ้าโดนมาแบบโลป่ายเพราะว่าล่าสุดที่ขึ้นมา ขึ้นได้ตั๋วมาเจ้านี้จาก โลป่าย
เข้าเน่เข้าเน่เข้าเน่ต้องกลัวเลย น้ำไทยเลือกขนาด เลือก
4-5 เมตรครับ
นี่มันเสียไป
ต่างๆนะ
ทีนี้เอาเบ็ดมาเล่าตกไม่เว้งเอาควายตกง่าย
ตังก็ตังแม่ง
เอาถ่ายก่อน กินมากเลย กินมาก นี่น้ำเปล่ามาไง
ต้องถามก่อนเนี่ย ต้องถามก่อน
ทำไงเดี๋ยวโยกด้ามดีนอนเหี้ยมันจะไปจ่อมือยังไง
ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
แต่ป่าเหลือมาเลยครับปลานิลเหลือมาเลย
ครับ
ลงปลานิลเพิ่งลงไป4 วันนี่ครับ5 วันวันนี้วันที่5
แง่แง่แง่ที่มาเลย
เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอเอาแต่เช้าเลยเหรอ
ไปเตะกันเลยกัน
ย้ายตรงกลางก็เล่นเล่นเล่นกอกลางก็ได้นะ
ครับครับ
ลองดูถ้ามีจ้องก็เอาไปเล่นเลย หรือว่า เล่นตรงนี้ก็ได้
ตัวนั้นนะก็เลยเดี๋ยวลูกของข้างกันนะ ห่วง เอาวัด
เอาปากกินผู้ใด
ป่าอยู่ใกล้ๆเอาเล่นใกล้ๆเลย
ใกล้ๆก็
ได้ช็อตไปนั่นน่ะ
จะได้ช็อตได้
สวัสดีครับนี่เซียนว้องครับ เป็นจะได้บ้างครับ
เหมาะมือ
ได้มาตัวแล้วละ
เอาแล้ว แอบถึงว่าแล้ว จะปล่อย ไปมา
รอบบ่อ เซียนบินไปก่อเสาป่ะนะ
กดสาวแล้ว เงียบเหงาซะเหลือเกิน
มาใส่บกไว้ เซียนว้องอ่ะ
นั่งกับไปคือไปกอง
ตัว800ตัวหน้าเนี่ย
หากูมาฆ่า
เรื่องไม่ได้ ครับเซียนเองครับ
เดี๋ยวที่ตังเหรอ เอาที่ตังเหรอ มันแฝงมาอย่างนอกน้ำสายแล้วแค่แบบมีแหงเลย
อืมอยู่นอกนั้นกัน
นี่แหละเขาเรียกว่าเซียน เซียนบ้อง
กำสักกะซังไงนั่นแหละเอานะที่ตักนะ
ลงไปแล้วเว้ย
อ่ะ
ยังได้ตะเกียบนะ
วิถีเซียนว้องอ่ะ บกินบอกกล้องติดหางแม่งเลย
แล้วก็จะเอาไปไหน
<laughs>
พูดไปพูดแล้ว นี่นอกน้ำหรอกันเนี่ย คนทำแบบพื้น
ต้องไง แค่ไปปลาลูดอ่ะ <laughs> ดูเลย
แฮ่นี่เบ้อ แต่บัดเด็กจริง
เปิดขึ้นเนาะ
ผลกับซ้ำมันตกเนาะ
เอาไป แต้ม
เอาแกเอาคะแนนถ้าแกมันเอา มันพูกไปมันปวดหน่วยกันเนี่ย
เออนี่มันนี่เลย
มีถ้าเอาเงินสดอ่ะ
มีเลย
โอ้น้ำเปล่า
ตก แต่ ป่าอย่างนั้น จะดีน มีห้านี่ว่า เออเจ๊เนี่ยใช้เก้าขีดใช้โลเนี่ย
แหมมันโคตรตื้นเลยเด้อ
ปล่อยไปอยู่ ใครจะไปไหวอย่างเงี้ย
อ๋อคนตื่นอะสามห้าเนี่ย
แปมดูตื้น
กล้องไป สอบอย่างเดียวตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะพี่พอทักพอท้วงไม่เงียบอยู่
ยังเก้าอ่ะ หาย
ผมว่าจะปล่อยคันให้แม่งลากลงน้ำแล้วค่อยตามเก็บเอา
เราลองของห้องเราปะ
ติดกันแน่
เนี่ย
ร้อย
อันนั้น
อืม
แปมอยู่นี่เอาสวิงมาเลยเอาสวิงก่อน
ซื้อแล้ว
ออยอย่างเดียวเลยผมดูเข้าอยู่นี่ ตรงนี้ เอ็มอยู่รู้แล้วเอ็มปิดแปดปากนิ้วเดี๋ยวไปได้ละ
ไปฮอกเลย
แต่ตัวนี้ลำไป
มันบอกมีสวิงยาวแล้วมีสวิงยาวมันบอกฮักแล้ว
เจน
อืม
มีแปะอยู่นะ
ฮะ
มีแปะอยู่
เออ เอาแป้งมาดิ
ใกล้ๆนี่ปอ
ในถุงครับ
เรียบเลยครับ
มันบังอ่ะกระสอบบัง เอาละครับเอาละครับ มาแล้วครับ นี่ครับเส้นดินติดหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาแทนโรยบนเลย ทางเซียนน้ำเหมือนกัน
มันมีป่าเก่าที่ค้างรอบที่แล้วที่ลงเดือนแล้วไปรอบหนึ่งไง แล้วก็เหลือประมาณ130 กิโลที่ยังค้างกันเก่านะแล้วก็ลงอันใหม่ไปถึง500เพราะฉะนั้นป่านี่เยอะอยู่ เหลือ400กว่าโล
ครับ วิธีเซียนว้อง กันมักหมูเขามามีกระมังเหลืออย่างเขากระจ้อยถุงครับ ถุงเซี่ยวๆใช่ไหม ใช่ปะ หมูสามชั้นนิด
เดินลงไปอยู่ข้างล่างคนหนึ่งลงเดินข้างล่างฮะลงดึงไปที่ใบหญ้ามันนะลงดึงใบหญ้าแล้วลงไปหญ้าเลย
ลงไปที่ไปแง่มาเลยแล้วก็ไปตักกูน่ะ
ดึงไปแล้วคนตักลงไปหญ้าข้างล่างเลย
โอ้ไปรีบเลยอะ
ไป
นี่ท้องขอแล้วเว้ยคิวนี่คือนี่เล่นตัวไม่เล่นตัวเนี่ยกี่ข้อสิทธิ์อะ
ลงงมเลยป่ะ ใช่ ซักเกอร์ ไอ้ก็
โดนแหง
มันน่าจะกินหนึ่งตัวหนึ่ง
มันสะดุ้งเลยไปโก้งเปิดเลย เบ็ดหน่อย
เออซูม
อ้าว แต้มไม่ได้พ่อง วันนี้
สบายดีครับ
เส้นว่าง
สวัสดี FC ยัง
สวัสดีครับ
เออ FC ก่อน เที่ยว วันนี้มีน้องใหม่แปลกมาสองคนนะครับ
หันหน้าหน่อย
หันหน้ามาเลยสวัสดีมาเลย
เนี่ยครับ
เออสวัสดี FC เลยแก
โสดนะ
อื้อหือเมียหมอมีครับแต่กิ๊กเพียบที่ไหนอันละละ
มีตะกี้เทียบ
นี่เหรอเซียนว้องครับเป็นไงบ้างวันนี้เบสฮักเบสบูท
ธรรมดาคนแมน
คุณนะฮะบรรยากาศรอบบ่อนะครับ วันนี้เรามาบ่ายใหม่บ่อธรรมชาตินะครับ
เดี๋ยว
ธรรมชาติลงโทษ
โอ้โหคนดูเนี่ย
คุณนี่แซงแผลอยู่อะ
ใหม่บ่อธรรมชาติครับนั่งเต็มข้างบ่อแล้วครับธรรมชาติแต้วด้วย
คิวต้องเอาตีหัวแหงใส่หน่อย หัวแหงมีน้ำ
สวัสดีครับ
เอาครับผมโอ้นี่ขายนี่เซียนเอิร์ธเป็นไงพ่องครับวันนี้เยอะได้กี่ตัวละ
ขวางตั้งแต่เจ้าแล้วเนี่ย
แล้วเป็นไรได้กี่ตัวแล้วไม่ได้สักตัวจ้ะ
ดีครับดี
อมถึงทุ่นเลย
เอาเข้าไปครับสู้กันต่อไปครับผม
ดีครับดีดีที่ยังไม่แตก
นะฮะฝั่งพวกเป็นพวกป้าๆนะครับเขามานั่งจอมเบ็ด
เฮ้ยเปลี่ยนเยอะละ
ปลานินนะครับ เป็นบ่อปลานินครับผม
แต่รวม
เป็นบ่อปลานินนะฮะส่วนมากได้ปลานินทั้งนั้นนะฮะปลารวมมาหันได้แล้วครับ
แต่รวมเป็น
ฝั่งพุ้นก็มีพี่เขานั่งอยู่ฝั่งมุ้นนะฮะ เออพี่เขาครับไปพุ้นละนั่งฝั่งพุ้น
อายุเจ้าไป
อ้าวครับผม
รวมกัน108
บรรยากาศดีขนาดเด้อ อันนี้ของห้องอย่างกะโคกอย่างกะ
โคก
โคกหนองนานา
โคกหนองนา
อ่า
โคกหนองนา
ครับผมสระโคกหนองนานะครับ อยู่แถวหัวไฟ FC คนไหนท่านใดที่อยากมาโตกลับมาได้เลยนะครับ ปลากินดีครับผม ยกเว้นเซียนว้องครับ เงียบวันนี้
ที่กินหัวแหงซะก่อน
กินดีฮะ ปลากินเบ็ดดีครับ เขาได้กันเยอะแยะเลยครับผมครับ
ขอเอาดีต้องบอลเลยครับ เดี๋ยวมันผสม
มานะครับ บ่อโคกหนองนา แถวหัวฝายเด้อ
ให้เป็นแนะนำ
ใครสนใจก็มาตกได้นะครับ
ใช่ ให้เป็น
เดี๋ยว ครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของบ่อฮะกำลังแย่งมาพอดีเนาะ ครับผม
ครับผม
แนะนำเลยครับ
แนะนำได้ครับ มาเลยครับ มาม่วนๆนะครับ
ที่ไหน
ที่ไหนครับบอก FC ครับ
อยู่ตอนนี้เราอยู่บ่อตกปลานาปะหลวงครับอยู่แถวพระเดชครับ มาเล่นมันตกปลามาตกปลาสนุกๆด้วยกันครับ
อ๋อ
โอเคไหม
ครับผม
โอเค
ไปไหนแล้วเหรอ
ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับ ที่ชอบตกปลามาบ่อนี้เด้อครับผม
โคกหนองนานาปะหลวง
เป็น โคกหนองนาครับผม
บอกให้เป็นไปติดตามเซนว้องเลย
ครับ แล้วก็
ขอบคุณ
บอกหมดเกินเลย
เอาติดตามสีม่วงไปแล้ว
เอาเลย ให้ดังเลย เฮ้ย จำเป็นห้องเด้อไอ้บอก
โอ้โหไง
แทงไปหน่อยแปดไปหน่อยกินตลอดอ่ะ
สั่ง สั่งเลย
ดังเลย
เอาคุกก็เหรอ เดี๋ยวเพิ่นมาเก็บตังค์ก็ได้บุ๊ก
ตะกี้ก็เป็นเจ้าของบ่อนะครับ
เก็บตังค์มาเท่าไหร่ เงี้ยตังค์มาเท่าไหร่
เดี๋ยวเป็นเขียนดีนะ
เงี้ยตังค์มาเท่าไหร่ แล้วออกจากวงการดีกว่า
ใครที่ชอบตก ป่าบ่อก็ลองมาสอบถาม
อ๋อ
ตามราคาเองนะครับผม
ถ่ายบรรยากาศ
พูดในจริง
เดินถ่ายบรรยากาศ
เออ
เขาต้องแก้เขาเป็นเซน
อืม
เขาเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ
ว้องแล้วเขาต้อง เขาเป็นเซนว้องแล้วเขาต้องแก้
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศประมาณนี้ตรงนี้นะ
ไปเลย
ไปโดนจ้ำเนี่ย
อืม
6 โมงแล้วเขาอุ้ยแล้ว ว่าเขาไปเขาจะมาตกกันที่ไหน
ปิดอยู่
นะครับเซนบิน
ครับ เหงาเศร้าส้อยเศร้าโศก เดือนนี้ นั่ง เหงาห้วยปลากับกินเบ็ด ไปบ่อธรรมชาติก็ได้บ่อตกก็ได้
บ่อธรรมชาตินี่มันเยอะ
บอก
ไปบ่ออะไรอย่างที่ไหนก็ได้เมยแม่น้ำสารวินก็ได้ที่ไหนก็ได้ บ่เป็นอย่างครับสู้กันไปเรื่อยๆครับผมต้องมีสักวันที่เขาได้ตัวหน่อยครับ
แต่ เขามีเพลนแม่เขาอย่าไปนอนเคียนกุ้ยกุลสัก3 ปี
อืม
แบบนี้ครับบรรยากาศ รอบๆ
เออแปะปล่อยปล่อยพูดแล้วเฮ้ย
อืม
หลุดพอดีเลย หลุดอะ
เออไม่ได้ช็อตทัศกรรม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาใส่กระซังมา
เดี๋ยวต้องแปลนะ
เฮ้ย
อ๋อ เอาครับ
ยิงอ้วนก่อนนะ
ปลานิล
ติดแป๊ก
ใช่เลยนี่ 400 8
ซอยบิ๊กบิ๊กครับผม
500-600 700 10 โลเอามาได้
มาสอบกันเนี้ย
ก็กระโทรให้
เอ๊ะเขาเอา กุญแจรถไปนี่แล้วเอารถไปบ้านก่อนบอก
คุณว่าจะออกจะได้
เราจำเป็นได้เอากุญแจรถไปนี่ป่ะ
เอารถกับแบนดิ
เออรถกลับบ้าน เนี่ยยูโอ้ไปลูกลองเนี่ยบอก แล่เลยทิว
ขอลาเลย
ตัวเดียวแหละ ขอนี่ร้านต้องบอกกับเจ้าทิวเอาที่ของแอนไหมเอาแม่ออนที่ในเอฟแอ นี่บ่ได้เหลี่ยงเลย
เอาเลยเออเอาเลยเอาเลยเออ
ในแอปไม่เดือดแอปไม่อยู่นี่เนี่ยห้างเนี่ย
บอตอน
สีแฟนเออเอาแม่คอ แอมอดไว้ เปิดไป
โอ้
ทิ้งเลย ตัวทิ้งเลย
เปิดหมวกให้
เอาเต้เลย
เอาเต้ละตัวนี้เอาเต้ละ ตัวนี้เอาเต้เด้อ
อืมเอาเลยเอาเลยใจฮะ เปิดเต้หมดเจ้าละ
เนี่ยจะได้ไปได้
อืม
แต่ให้ไปได้สักแบบ
แต่ขี้เดียด
เมียจะไปไหน
นี่ขอใจ
จะไปกลัวมันแน่เมียเนี่ย
ไอ้แต้ม
ฮะ
เมียตังมาเท่าไหร่
เอามาแซว
มีสารภาพก่อน
แซว
เอาความจริง
รวย
แล้วหมดไปแล้วไป
หมดไปแซวหรอ
เราอยู่กิโลนึง
ได้แต่เต็มแซว
บัดได้ที่เลี่ยงไงฝ่ายที่มีเมียต้องเอาแปะกับแป้นก่อน ไอ้ที่มันมีเมียไปแหวกก่อนทีหลัง
ไปไอ้บินนี่
ไอ้บีนก็มี
บินมี
ของไอจีมี
เรื่องคนเดียว เอาเมียแรกละ
เมียแล้วละจอมไปนักร้องเมียแรกเลยแม่
ก่อนตักมาแล้วบ่เฮ้ย ปุ๊บตักมาปั๊บเลย
แต่โทรเลย ตักสกำ หัวมา
ไปกลัวมันแน่เมียเนี่ย
หมกเมียเมีย
เอาเลยเอาเลยโอ้เอาเร็ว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 
เอาเ
เออเนี่ยกินแล้วเนี่ยเอาเลยมันกินแล้ว มันกินแล้ว มันกินเบาป่ามันระแวงแล้ว
แต่คนดังนะ
บัจจี้อ้ายมะ
นั่นน่ะ
เอาแชร์เล็งพอเนี่ยเดี๋ยวฟังยกก็ได้มันวูดลงไปเลย
มันมืด
เวลาอย่างเงี้ยก็เพื่ออย่างเงี้ย
มันมืด
ไอ้การสั้นๆอย่างกี้
ใคร
พันหู
นี่
ซื้อแบบไอ้บอลซื้อไหมเนี่ย
ไอ้บอล
กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
มันดึงไปสัก เลยทุ่นนั้น
มันไป ดึงหลบกัน
โอ้โห
ทุ่นไปตั้งกันเลยเท่าวัด จ้างได้เลยเนี่ย มันกิน
โอเค ปิดคลิปก่อนเด้อ
อ๋อปิดเลย
มันอยู่เหมือนมือเนี่ย
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ โทรศัพท์เซียนบินตกน้ำครับ เกิดเหตุการณ์ได้ขึ้นครับ
สะพายเมีย
สุภาพเมีย
ดูก็ต้องดูด้วยแฮะไป
โทรศัพท์ตกน้ำ เดี๋ยวนี้เครื่องนอกไปแล้วครับ เสียแล้วครับ
สปอนเซอร์ได้ ขอสปอนเซอร์ได้
ได้2 ขวดเนี่ย12 บาทอ่ะ
ขอสปอนเซอร์ได้
ขอสปอนเซอร์สักขวดนะครับเดี๋ยวนี้
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงครับ
มันเป็นอาการที่เศร้ามาก
แปลกกับเด็ก
สับตกน้ำพังนะฮะ นอกไปแล้ว ดับแล้ว เดี๋ยวเจ๊น้ำไปเจ๊เขาใส่ไว้สักคืนหนึ่ง
ถ้าดีก็
ก็ดีก็ดี ดีก็เก็บกว้าง แลกคอยเน่ากินสักแผงไหม เครียดเหลือเกิน
ที่ได้ใครเนี่ย เน่าได้ไหม
รู้นอกได้แก่แต่ก่อนนะไอ้เหล็กไอ้วีนั่นตอกมาแม่งเน่า บอกเลยมึงแย่งเลยรถไอ้เหล็กคอยเลยไอ้สัตว์ ไปแล้วครับ มุ่งแล้ว ว่าจะยังไวเลย